อ่ะขึ้น ขึ้นไป
มาทุกคนไป
ไปไป
ชั้นที่หนึ่ง
ปั๊บปั๊บอย่ารีบอย่ารีบรอคนถ่ายด้วย
อันนี้คือชั้นที่หนึ่งนะคะคืออะไรวะ คารุ อาจารย์
อันจริงก็ไม่ต้อง ถ้าคนดูเห็นไม่ไม่ต้องสงสัยนะ ไอ้นี่เพื่อนเพื่อนหมดเลย
ไปเราทุกคนวิ่งค่ะวิ่งนกพิราบ
รอตากล้องด้วยสิ
กูไม่รอแล้วตากล้องอ่ะ
เอา เอา
ไร้ประโยชน์ สวัสดี ค่ะ ตากล้องไร้ประโยชน์ ตากล้องไร้ประโยชน์ เฮ้ยนี่ ตึกไว้อุ้ยหัวโพงได้ตัวเก่งหัวโพงแล้วก็ ไอเนี้ย
อีขึ้นมาไวจัง
นี่จับ อ่า เฮ้ยอันนี้นี่หว่าอันนั้นชั้นอะไรวะ อันนี้อุดอิมอันนี้อันนี้อะไรก็ไม่อุดอิม
ไม่ไม่ไม่อยากรู้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ไม่มึงไม่ต้องพูดนะ ติดลิขสิทธิ์เว้ย
เฮ้ย คือวุ้ยไก่ละสอง
เฮ้ย
ทุกคนมาเล่มาถ่ายดิอุ้ยเชี่ยสวย ตาขาผู้สั่น
ขึ้นไม่ถึง
อันนี้คือ
นั่นให้คนดูดูแทนแล้วกัน ความสวย ไม่ไม่เป็นไรกูถ่ายเองกูกลัว ไป
กันเถอะ
มึงไม่รอกูไม่ถ่ายนะ ถ้าพวกมึงไม่รอกูเวนหน้าพวกมึงแน่
ใช่เหรอ อุ้ย
ใช่เหรอ อ๋อแขนขวากู โอ้ย
ลุกดีไหม
โอ้ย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  ได้เหรอ ได้เหรอ เฮ้ยอันนี้สูงสุดแล้วนี่ไง
พระพุทธเจ้า
อ้ายฟันยังไง
คนไทยใช่ไหมมาหน้านั่งเลยเอ๊ะมาเอ๊ะ
โอ้ยรำคาญ
เซฟเซฟตีก็ เซฟเซฟเซฟมา
แบบ
ลมยังเย็นมาละคุณฮะ
โอเค
ไปไปไปถ่าย
มาตี
อุ้ยลมเย็นมากสามทีสามที เซฟมาตรงมาตีฝั่ง
ลมโคตรเย็น
ตีดีดี โอเค
ช่างครับ
ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายตือไว้ไก่สวยเจ๋งหงอคงแล้วก็
นะมันคือ มันคือ
นี่นะ ไปดูมังกร
เอ้ยไอ้ต้องยืนเนี่ย
ยืนนี่นะ ไปทุกคน
โอ้ยตันไอ้ตันบัง
ลง ทุกคนทุกคนไปลงล่างกันครับ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้คือไอ้ตันแม่งแม่งแบบกูกำลังซูไปที่หน้าหน้ามึงกืออยู่ใช่ไหมแล้วแล้วอยู่ดีๆแม่งมีแบบมีหัวคนมาบังอะ
เนี่ยมีกระถางคน เนี่ยไอเซฟ
ไอ้ตันนะ
ไอเซฟรู้เปล่าว่านั่นคืออะไรกระถาบทสวดทั้งหมดนะที่เป็นอย่างนี้
นะ
กระถาบทสวด
กูไม่เข้าใจเลย
มันเป็นกระถาบทสวดของ
กูไม่เข้าใจ
เอา
ดองแท้ไอ้ดองแท้ไอ้ดองแท้
เออนี่นะ
มันมีลายตรงพื้นด้วย
มึงมึงไปไหน
มันมีลายตรงพื้นด้วยนะ
ไอยอันนี้เป็น นกอันนั้นเสือชั้นสุดท้ายเสืออันแล้วนี้ล่ะ กวาง
กวางจริงด้วย
มึงถ่ายจะไม่โอนอิวก่อนนะ ถ่ายจะไม่โอน
เฮ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อิวก่อน อันนี้เรานึกว่านั่นอะไรวะ เป็นเทียนอย่างของ
อันนี้เรานึกว่าอะไรรู้วะ
อะไร
อะไรนาจาเหรอเออรู้ว่านา
กุมาร ก็เนี่ยก็น่าจะ
อ๋อเหรอ
ก็เหรอเออ
ใช่เลย อันนี้กวาง
นี่อันนี้อะไรวะ
เดี๋ยว
อันนี้เป็น
อันนั้นแพะ
แพะภูเขา
หึอะไรนะ
แพะภูเขา แพะในตำนานแพะ แพะ
แบะ
นี่
แบะ
เซฟเอง
แบะ
เองถ่ายไว้เยอะ
แบะ แต่ชั้นบนสุดเออชั้นบนสุดถ่ายละ หมานินมัน
อันนี้คือสวยเจ๋ง แล้วอันนั้นคือบวยก่าย
อันนี้คือ
อันนี้คนที่จะไปรับพระไตรปิฎก เฮ้ยก็พระไตรปิฎก
หึ
คนคนที่จะไปไปรับพระไตรปิฎก
เดี๋ยวเมื่อกี้คนดูเห็นใช่ไหมเมื่อกี้คนดูเห็นใช่ไหม
อะไรอ่ะอันอันนี้เป็นเสือกับอะไรวะ
อ่ะ
อันนี้เป็น
โตอ่านี่ให้ดู
สิงโตกับ อันนี้เป็นสิงโตกับสิงโตตัว
ใช่ใช่
อันนี้อันนี้รูปอะไรไก่
เออโอเคใครใคร
ไก่ไก่ป่า
โอเค อ่ะอันนี้ไก่โอเคไก่
ชั้นสุดท้าย
ไปเร็วเร็ว
ข้างล่างชั้นสุดท้าย
เร็วเร็วเร็ว
อันนี้ชั้นสุดท้ายเป็นรูปเป็ด
ชั้นแรกสุดไม่ใช่เลย
อันนั้น กูจะบอกเลยตรงนี้
อ่ะอะไรเขาตักวะ อ่ะเขาตักกู
ไปไปบอกแม่เองดีว่ามีอะไรบ้าง ไอ้ชั้นนั่นน่ะหอคงอะไร มีสัตว์มีชื่อหอคง ชื่อสัตว์ แล้วนั่นอาหารปลาแล้วหรือเปล่า นี่เมียจะบอก